สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีกุน ในหัวข้อที่ว่าใครบางคนที่ กำลังมีปัญหากับคุณนะใครบางคนที่ทำให้คุณเสียใจ คุณกำลังคิดหาวิธีที่จะรับมือหรือว่าหาวิธีที่จะแก้ไขนะ อันนี้คุณก็จะได้รู้ว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงคนคนนี้ได้ไหมนะแล้วสถานการณ์จะออกมาในรูปแบบใดคุณก็จะได้คำตอบในคลิปวิดีโอนี้ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นนะว่าช่วงเวลานี้ถ้าเกิดว่าคุณกำลังมีปัญหาอยู่กับใครบางคน คุณพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์คุณพยายามที่จะแบ่งรับแบ่งสู้ในเหตุการณ์นี้นะนั่นก็คือพลังงานของไพ่สองเหรียญ แต่ใครบางคนที่กำลัง สร้างปัญหาให้กับคุณ นะทำให้คุณหนักใจ อันนี้ก็เป็นพลังงานของไพ่ห้าดาบนะเป็นสถานการณ์ที่คุณเนี่ยให้โอกาสกันมาหลายครั้งแล้วนะ แต่ว่าคนคนนี้ก็ยังไม่ เปลี่ยนแปลงไอพฤติกรรมของเขานะโดยเฉพาะ ถ้าเป็นพลังงานของไพ่ ควีนถือไม้เท้านะแล้วก็ไพ่สามเหรียญที่เป็นพลังงานของไพ่กลับหัว หมายความว่าในเหตุการณ์นี้เนี่ยคุณจะไม่ได้รับความร่วมมือจากคนคนนี้ แล้วคนคนนี้เนี่ยเขาเลือกที่จะใช้ อำนาจหน้าที่ของเขานะในทางที่ไม่ถูกไม่ควร เหมือนกับว่าต่อต้านคุณ คิดเอาชนะกับคุณนะช่วงเวลานี้นะคือสิ่งที่คุณกำลังรับมืออยู่ แล้วในสถานการณ์นี้เนี่ย อาจจะเป็นคนในครอบครัวของคุณหรืออาจจะเป็น คนในที่ทำงานของคุณนั่นก็คือพลังงานของไพ่10ถ้วย ทีนี้ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยู่ตรงนี้มานานนะคุณอยู่ด้วยกันมาสักพักหนึ่งแล้ว พลังงานของไพ่ The Death เนี่ยหมายความว่า คุณทั้งคู่เนี่ย หรือว่าคุณทั้งสองฝ่ายเนี่ย อาจจะไม่ชอบขี้หน้ากันนะ อาจจะหมดรักหมดศรัทธา ในกันและกันหรือไม่เช่นนั้นเนี่ย คุณอาจจะหมดศรัทธากับ ใครบางคนนะที่คุณต้องร่วมงานหรือคุณต้องอยู่ตรงนี้กับเขานะนั่นก็คือพลังงานของไพ่ The Death ก็อย่างที่บอกอะถ้าเกิดว่าเป็นลูกเป็นคนในครอบครัวของคุณนะคู่ครองของคุณ คือตอนนี้เขาทำตัวต่อต้านแล้ว พลังงานของไพ่ The Death เนี่ยก็หมายความว่า คุณ เหมือนกับว่าคุณถอดใจแล้วนะ กับไอ้ความหวังที่จะ ปรับเปลี่ยนคนคนนี้ให้ดีขึ้นหรือว่าปรับเปลี่ยนสถานการณ์ให้ดีขึ้น แต่ทีนี้ คุณก็มีความจำเป็นแหละที่ยังจะต้องดำเนินความสัมพันธ์อันนี้ต่อไป ถึงแม้ว่าคุณเนี่ย อาจจะถอดใจแล้วนะแต่ว่าคนคนนี้เนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะเป็น บุตรบริวารของคุณคนในสายเลือดนะของคุณเป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณ หรือไม่เช่นนั้นเนี่ยอาจจะเป็น ในที่ทำงานของคุณที่คุณยังต้อง จำเป็นที่คุณยังจะต้องอยู่ตรงจุดนี้นะ เพื่อผลประโยชน์บางอย่างนั่นก็คือพลังงานของไพ่ เด็กถือเหรียญนะคุณต้องทนในที่ทำงานแห่งนี้ถึงแม้ว่าคุณไม่ได้รับความเป็นธรรม คุณต้องทนเพื่อครอบครัวของคุณ แล้วพลังงานของไพ่ เด็กถือดาบบวกกับไพ่ เด็กถือถ้วยเนี่ย ก็เป็นตัวแทนของ สถานภาพ แล้วก็สถานการณ์ที่คุณกำลังเป็นอยู่หรือว่าการที่คุณจะต้องรับมือหรือว่าเผชิญหน้ากับใครบางคนในเหตุการณ์เนี้ยที่ทำให้คุณหนักใจเนี่ยนะ อีกคนนึงเนี่ยเป็นฝ่ายที่จะต้องประคับประคองยอมรับทำใจแล้วก็เรียนรู้ถึงปัญหาอะไรต่างๆนะเพื่อให้ความสัมพันธ์อันนี้ไปรอดส่วนอีกฝ่ายนึงเนี่ยนะ เป็นเด็กที่ถือดาบเนี่ยคนคนนี้เนี่ยมีแต่เอาแต่ใจนะ แล้ว ค่อนข้างที่จะ ไม่ยอมรับฟังหรือว่าไม่ เห็นแก่หน้าใครหรือว่าไม่แคร์ความรู้สึกใครนะ อันนี้ก็เป็นพลังงานของคนที่คุณมีปัญหาด้วยถ้าเป็นบุตรบริวารของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะดื้อนะ แต่ถ้าว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณ คนแบบนี้นะ ยากที่จะดิวด้วยนะมันไม่ง่ายเลยโดยเฉพาะ ถ้าเกิดว่าพลังงานของไพ่เด็กถือดาบเนี่ยมาขึ้นอยู่กับ ไพ่ห้าดาบนะ เหมือนกับว่าคนคนนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะป่วยนิดๆนะเขาไม่ปกติ นะเพราะว่าอะไรคนคนนี้เนี่ยเขาไม่ได้คิดถึง ผลดีผลเสียในวันข้างหน้านะ สิ่งที่เขาจะ พึงมีพึงได้ในสถานการณ์นี้นะในเรื่องของความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่การทำตัวของเขาเนี่ยเขาไม่แคร์เลยว่ามันจะส่งผลเสียให้กับเขา ก็อย่างที่ผู้จัดบอกอะว่า ในเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้อง อดทนอย่างเดียวเลย โดยเฉพาะถ้าเป็น ในที่ทำงานของคุณ มันก็จะมีแบบว่าคนประเภทนี้นั่นแหละที่ชอบกลั่นแกล้ง แล้วก็บางทีเนี่ย อาจจะมีแบบประเภทอิจฉาริษยาชอบทำตัวแข่งขันเปรียบเทียบกับคุณ และโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำในที่ทำงานแห่งนี้ หรืออาจจะไม่ใหม่หรอกคุณอาจจะทำที่นี่มาสักพักหนึ่งแล้วนะ แต่คนพวกนี้ชอบทำตัวเป็นเหมือนมาเฟียนะ ชอบทำตัวเป็นเหมือนหัวหน้าแก๊ง แล้วก็แบ่งแยก คุณนะออกจาก กลุ่มหรือว่าพยายามที่ ทำอะไรที่เหมือนกับว่าให้คุณเนี่ยรู้สึก ไม่ดี รู้สึกว่าคุณ เข้ากับใครไม่ได้ หรือตัวเขาเองนี่แหละเป็นประเภท ชอบกลั่นแกล้งนะ มันจะมีคน ลักษณะแบบนี้ในที่ทำงาน แต่เอาจริงๆแล้วนะสิ่งนี้เนี่ยมันก็ จะอยู่กับคุณไม่นาน เพียงแต่ว่าคุณจะต้องหาวิธี นะปรับตัวให้เข้ากับ สถานการณ์นะ แต่ในเวลาเดียวกัน คุณก็ไม่จำเป็นต้องไปอ่อนข้อให้กับคนคนนี้ แล้วคุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง สูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง เพราะในเหตุการณ์เนี้ยมันก็จะมีแหละประเภทที่แบบว่าจะต้องตีสองหน้า เพื่อที่จะแบบว่าให้ตัวเองรู้สึกปลอดภัยนะ อยู่ในที่ทำงานแห่งนี้ ยอมทำตัวคล้อยตามของไอ้คนที่ทำตัวเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ในที่แห่งนี้นะ แต่ทีนี้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องทำนะ นั่นก็คือพลังงานของไพ่ ควีนถือไม้เท้า ถ้าเกิดว่าคุณทำอย่างนั้นนะ มันเหมือนกับว่ามันเป็นการไปเพิ่มอำนาจให้กับคนคนนั้น คุณจะต้องแสดงให้เขาเห็นว่าคุณไม่โอเคนะ แล้วคุณก็ฉลาดพอที่จะรู้ว่า คนคนนี้ป่วยทางจิตนะ แล้วคุณก็ไม่อยากที่จะลดตัวคุณเองเนี่ยไป ต่อกรหรือว่าไป เกี่ยวข้องกับคนคนนี้ อันนั้นก็คือสิ่งที่คุณจะต้องทำ แล้วก็ พลังงานของไพ่ The Hangman เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับว่าคุณจะต้องทนอยู่ตรงนี้ต่อไปนั่นแหละนะ เพราะว่าคุณจะต้องนึกถึงในเรื่อง รายได้แล้วก็ผลประโยชน์ของคุณ ถ้าคุณต้องอยู่ในที่ทำงานแห่งนี้ และถ้าเกิดว่า สถานการณ์ที่คุณกำลังรับมืออยู่นี้มันเป็น ในเรื่องของความสัมพันธ์คนใกล้ตัวของคุณนะ คู่ครองของคุณ อันนี้เนี่ยคุณเจอศึกหนักเลยนะ แล้ว ถ้าคุณคิดที่จะออกจากตรงจุดนี้ อันเนี้ยท่าทางจะลำบาก เพราะว่าพลังงานของไพ่ 5ดาบนะบวกกับไพ่เด็กถือดาบเนี่ยคนคนนี้ค่อนข้างที่จะ ผ่านนะ แล้วคุณก็ไม่ต้อง แสดงอาการหรือว่าไปเรียกร้องต่อร้องต่อล้อต่อเถียงอะไรกับเขานะไม่มีประโยชน์อะไรเลยคุณเองก็รู้นะเพราะยังไงเนี่ยมันไม่มีทางที่คุณจะชนะคุณอยู่กับเขามานานอันเนี้ยคุณย่อมรู้ดี แต่ในเหตุการณ์นี้เนี่ยพลังงานของไพ่ Wheel of Fortune ไพ่สองเหรียญแล้วก็ไพ่ The Hangman เนี่ยอยากให้คุณน่ะ อดทนแล้วคุณก็ต้องอยู่ตรงนี้ให้เป็นอยู่ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเอง มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะเปลี่ยนงานหรือไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะออกจากความสัมพันธ์ นะเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ย คุณก็ต้องสร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณเองก่อนนะ ในเรื่องเงินทอง ในเรื่องการงานกรณีว่าถ้าเกิดว่าคุณอยู่ตรงนี้คุณเป็นแม่บ้านนะเขาสั่งให้คุณว่า อยู่กับบ้านไม่ต้องไปไหนไม่ต้องออกไปเจอใครแต่ในเวลาเดียวกันก็ปฏิบัติกับคุณเหมือนคนจนตอก ทีนี้คุณก็ต้องหาทางที่จะออกจากตรงจุดนี้ให้ได้นะ ด้วยการที่ว่าอาจจะออกไปหางานนะแล้วในเวลาเดียวกันคุณจะต้องทำให้ตัวคุณเองอ่ะ มีโอกาสมีทางเลือกมากขึ้น คุณควรที่จะไปเรียนรู้วิชาชีพอะไรต่างๆเพื่อที่ว่าคุณจะได้พึ่งพาตัวเองได้ และในเวลาเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาปฏิบัติกับคุณอย่างไม่เป็นธรรมนะ คุณก็จะได้ออกไปหาความช่วยเหลือ จากข้างนอกด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงหรือใครก็ได้นะ หรือจะเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานอะไรก็ได้ที่ ตอนนี้ คุณจะต้องพาตัวเองออกมาจาก ในพื้นที่ที่จำกัดก่อนนะจากความสัมพันธ์ที่บางทีก็อาจจะควบคุมคุณ คุณก็อาจจะ แกล้งบอกเขาว่าอยากจะออกมาหางานทำอะไรอย่างเงี้ยคุณก็อ้างไปนะว่า คุณต้องการช่วยเหลือเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ พยายามอยู่ให้ห่างจากคนคนนี้แล้วในเวลาเดียวกันคุณจะต้อง เรียนรู้วิชาชีพแล้วก็หาเตรียม หาทางออกหาทางหนีทีไล่เอาไว้นะเพราะว่าผู้จัดมองเห็นนะว่าคนคนนี้ไม่ปกติ บางทีเขา อาจทำร้ายคุณได้นะ แล้วทีนี้หน่วยงานไหนที่เขาพอจะช่วยเหลือคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ คุณก็เตรียมหาทางออกเอาไว้แล้วก็หลักฐานอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะต้องเก็บไว้ด้วย แต่ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะไป ติเตียนหรือว่าต่อว่าเขาหรืออะไรเงี้ยมันไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยนะ แต่สิ่งที่คุณอดทนมาเนี่ยนะวันหนึ่งเนี่ยมันก็จะปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีคุณจะ ไม่ คุณจะไม่ จมอยู่กับความทุกข์หรือว่าสถานการณ์เนี่ย มันอาจจะต้องเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นบ้างแหละนะ มันจะไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะเพราะว่าเป็นพลังงานของไพ่ The Wheel of Fortune และเป็นไพ่ The Hangman การที่คุณต้องทน ยอมรับสภาพ กับ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นถึงแม้ว่าคุณไม่ได้รับความเป็นธรรม ถึงแม้ว่าคุณนะไม่มีความสุขอยู่ตรงณที่นี้นะแต่คุณก็ต้องรอสถานการณ์ที่เหมาะสมรอโอกาสที่ดีๆเข้ามานะเพื่อที่ว่าคุณจะได้ออกจากตรงจุดนี้ เพราะพลังงานของไพ่ Wheel of Fortune กับไพ่ The Hangman เนี่ย คุณไม่ได้อ่อนแอนะคุณเพียงแต่รอเวลารอโอกาส ที่ดีๆเข้ามาแต่ในเวลาเดียวกันนะอย่างที่ผู้จัดบอกอ่ะ คุณจะต้อง เตรียมตัว ทำการบ้านให้ดีนะแล้วคุณก็จะต้อง เตรียมที่จะ หาทางที่จะออกจากตรงจุดนี้ให้ได้นะเริ่มต้นจากการที่ออกมาหางานทำ สร้างเนื้อสร้างตัวนะทำให้ตัวเองมีรายได้ทำให้ตัวเองเนี่ย มีโลกกว้างนะมีเพื่อนฝูง เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณได้ออกจากตรงจุดนี้เนี่ยนะ มันจะช่วยให้คุณเนี่ยรู้สึกปลอดภัยถ้าว่ามีอะไรขึ้นมาในวันข้างหน้าเนี่ยคุณก็จะได้รับการช่วยเหลือ ก็จะมีคนแนะนำคุณอะว่า คุณจะออกจากตรงจุดนี้ยังไงนะถ้าสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่เนี่ย นะในเรื่องของความสัมพันธ์หรืออะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้รับความเป็นธรรมและคุณไม่มีความสุข คุณก็ต้องฉลาดแล้วก็หาวิธีที่จะรับมือกับคนคนนี้นะ ผู้จัดอะเข้าใจเลยแหละว่าถ้าคุณเจอพลังงานของไพ่ เด็กถือดาบบวกกับไพ่ห้าดาบเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวคู่ครองของคุณคนคนนี้เนี่ย บอกได้เลยว่าใจร้ายมากไม่มีเหตุผลกับคู่ครองแล้วก็ค่อนข้างที่จะควบคุม นะกดขี่ข่มเหงเอาชนะนะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของในที่ทำงาน คุณก็จะเจอเหตุการณ์ในลักษณะนี้แหละแต่ว่าเป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องทนก็อย่างที่ผู้จัดบอกอ่ะพลังงานของไพ่ เด็กถือถ้วยเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องไปเรียนรู้วิชาชีพเพิ่มเติมให้คุณเนี่ย มีทางเลือกมีทางออกมากขึ้นนะเป็น วิชาชีพแขนงใหม่อะไรก็ได้นะที่คุณ จะได้มีโอกาสมากขึ้นนะแล้วถ้าเกิดว่าในช่วงเวลานี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้รับความเป็นธรรม ไม่ว่าจะจากเจ้านายเพื่อนร่วมงาน ให้คุณน่ะรวบรวมข้อมูลหลักฐานอะไรต่างๆเอาไว้ เผื่อวันข้างหน้าเนี่ยถ้ามันมีสถานการณ์บางอย่างอ่ะที่มัน อยู่เหนือการควบคุมของคุณและถ้าเกิดว่าคุณทนไม่ได้ ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเป็นหลักฐานให้กับคุณในวันข้างหน้าถ้าเกิดว่ามันจะต้องมีการเผชิญหน้ากันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ คุณจะต้องเตรียมรับมือนะกับ ปัญหาอุปสรรคต่างๆหรือใครบางคนเนี่ยที่พยายาม ต่อต้าน แล้วก็ปฏิบัติกับคุณอย่างไม่เป็นธรรม คุณก็คง พอที่จะได้ไอเดียอะไรบางอย่างแล้วนะก็ขอให้คุณน่ะโชคดีกับทุกการตัดสินใจและถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะขอขอบพระคุณมากค่ะแล้วก็ขอให้คุณโชคดีค่ะ